ACP Christmas Fair 2024 ไปได้หรือ25ไม่รู้ คือตอนนี้ที่โรงเรียนมีคนป่วยเป็นโรคเต็มเลยฮะ เราก็เลยมาอัดคลิปให้ดู ตอนนี้เพื่อนผมกำลังฟิปขวดอยู่ ไม่ได้เลยเลย แต่คนหนึ่งชื่อเอลโมนะฮะ คนเมื่อกี้ดาต้า เอลโมเป็นคนที่ ฟิปขวดเก่งมาก เก่งแบบเก่งอะ
เพื่อตะวันนะเอลโม่ อ่ะให้ภูมิถ่ายภูมิถ่ายถ่ายอยู่หนึ่ง
เห็นไหมเขาฟิปขวดแบบสุดยอดมากๆ ให้ถ่ายเขาได้อะไรเป็นรางวัล
เฮ้ยเอลโม่ได้ เย้
เราไม่ถูกแน่ครับ คุณจะเดาไม่ถูกเลยเพราะเขาได้ อาจจะเดาถูกก็ได้นะ
อันไหน ว้า
แต่เขา
ว
เห็นมาสเตอร์ปีนไปแล้วน่าจะรู้เลยฮะ ใครตุ๊กตา
อยากได้อะไรจริงๆอ่ะ
ว้าว น่ารัก เฮ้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 
เอลโม่
เดินมาเจอนกพวิทนะครับ นกบอกว่าอาเคียร้องไห้ ถ่ายรูปอวด ถ่ายรูปอวดนิดหนึ่ง มาอีกรูปหนึ่งโอ้โห แล้วก็อีกรูปหนึ่งคนซ้ายผมเอง ใช่ ผมกับกระติกน้ำ แล้วก็นี่เพื่อนเล่นหมากรุกกัน แล้วก็ตอนผมไปเดินเฝ้าฐานป.6 อยู่มีคอนเสิร์ต ไม่ได้ไปดู เพื่อนผมบิดอยู่สักพักหนึ่งกว่าจะมา ก็เลยไปถ่ายมาให้ดูครับ ผมตัดมาแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ แต่ก็น่าจะติดแล้วแหละ ดูแป๊บนึงแล้วก็แชะมา แล้วก็บรรยากาศ การเฝ้านะ ของป.6 เป็นซุ้มโยนเทนนิสเข้าห่วงแล้วก็ได้รางวัลนะครับ เราเป็นคนเก็บลูกบอลที่มันร่วงออกมา แชะ แล้วผมก็เป็นคนเรียงใส่ตะกร้านะ เจ แชะ อันนี้เพื่อนผมถ่ายมา เสร็จแล้วไปกินข้าวเที่ยงนะฮะ แล้วก็มาเดินเล่นๆกันกำลังจะไปตรงที่เขา ลุ้นรับฉลากรางวัลกัน
เดี๋ยวมันขึ้นไปได้ไงวะ มันขึ้นไปได้ไงอ่ะ อันนี้มันเปิดไปเหรอ
ผมไม่ได้ถ่ายไอ้สลากไว้นะครับ เพราะผมไม่ได้สนใจมันเลย รู้หรือว่าไม่ได้
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ACP Christmas Fair เจอกันกับงานต่อไปหรือว่าเจอในคลิปเล่นเกมก็ได้ เฮ้เฮ้เฮ้บ๊ายบาย
สับตะไคร้